สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชู ชาแนล ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูพ่อเป้านะคะ มามัดข้าวกันนะคะ
นั่น
อันนี้ก็มาบอก
มีส่วนร่วมทุกอย่างแหละเขาน่ะ
ถ้ามาร่วมแล้วจะไปเหยียบอย่าไปวาไก่ละพี่น้อง
บอกว่าสะเดาสะเดาเนาะ
เนี่ยนะคะ ตอนนี้นะคะพ่อเปานะคะก็มา
เออผักสะเดาสะเดาไปลวกแล้ว
มัดนะคะ มามัดข้าวนะคะ ที่พวกเราได้เกี่ยวไว้นะคะ
เกี่ยวจากมือนี่สอง
สองสามค่ะพ่อเปา
ก็เร็วจังเลยเนาะนี่จะน่าก็ได้กี่อยู่แล้วนะนี่
จ้ะ
อีกหน่อยนะครับก็ได้เกี่ยวแล้ว
อันนั้นน่าจะประมาณ ประมาณวันจันทร์น่ะ มันวันจันทร์แม่ออฟ
วันที่เท่าไหร่คะวันจันทร์
เนี่ยที่จะถึงเนี่ย
วันนี้วันหยัง
ลุงไปศาลพอดีอ่ะ
วันศุกร์
อ๋ออีกแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
อืมพอดีละ <laughs> อยู่นี่ได้กิจกรรมบ่
โอ้อยู่นี่กิจกรรมเยอะ
นั่นนั้นจะมาเกี่ยวข้าวมั้งเพราะว่าถ้ารอบของก็ไม่ได้ช่วย
มามาเลยมาเลย
ดูก่อนไม่แน่อาจจะได้เกี่ยวตรงกัน แต่ก็อาจจะมาช่วยลุงสักวันนึงนะพ่อ
อันนี้ถ้าถ้าเกี่ยวกับพวกย่าพาลุงเสือภาษามาช่วยก็ เสร็จเร็ว
อืม แต่ข้าวมันงามแต่เนาะ
ค่ะ ข้าวมันงามกว่าตรงนี้ นี่นะคะพ่อเปา
อ้าข้าวเหนียวยิ่งงามเนอะนี่
ค่ะ
อ้าข้าวเหนียวยิ่งงาม
เม็ดเยอะหนัก
งามมากนะดูเมื่อคืนนี่เป็นก้อนอยู่ข้าวเหนียว
รวงรวงถ้าจะหนัก รวงถ้าจะหนัก เนี่ยนะคะพ่อเปานะคะ ก็มาทำการมัดข้าวนะคะ ที่นี่เขาจะไม่เหมือนที่บ้านนะพ่อเปา พ่อเปาเวลาที่บ้านเนี่ยเขาเกี่ยวเกี่ยวเสร็จปุ๊บ เขาไม่ต้องใช้ตอกค่ะเขาเอาต้นข้าวเลยมัดเลย
เขา เขา ม้วนๆแล้วค้างไว้
ใช่ค่ะ เขาไม่เขาไม่นั่นเลยเขามัดเลยแล้วก็ตากไว้ แล้วสองวันเขาก็เก็บแล้วก็เขาไปนวดร่วงเหมือนเดิม
โอ้มันมันเยอะเลยแบบนี้
ค่ะ
ทีละกรรมเลยเหรอ
ไม่ไม่ค่ะก็ประมาณสามกรัม ก็เท่ากันนี่แหละ
อืม
มัดเท่าเท่ากันนี่แหละ เขาไม่เสียเวลามาทำตอกอีก
แล้วต้องกลับมามัดอีกเนาะ
ใช่ค่ะเกี่ยวแล้วเขามัดเลยมัดเลย สองวันเก็บแล้วก็ไป นวดเลย เขาจะไม่ทำแบบเสียเวลาแบบนี้น่ะอันนี้แบบ
เสียเวลาสองรอบ
หลายรอบข้าวร่วงหมด
ต้องได้ค่อยๆทำ
ค่อยๆยังไงมันก็ร่วงนะพ่อเปา
ร่วงมันข้าวเจ้าเลย
ใช่ค่ะ
มันร่วงไว
ใช่ค่ะ เขาจะเกี่ยวแล้วเขาก็มัดเลย
เราต้องมัดตอนเย็นตอนเช้าอันนี้
ใช่มัดต้องถ้ามัดไม่อยากให้ร่วงต้องมัดแต่เช้าน้ำค้างมันยังอยู่
อันนี้มาสาธิตให้ดูเฉยๆ
<laughs> โอ้แต่ก็
ลูกค่อยลูกค่อย
เหยียบหมดแล้วนะเหยียบหมดแล้ว
นวดข้าวแล้ว
นวดเสร็จเรียบร้อย นิกกี้นวดเสร็จเรียบร้อย
กี้นวดให้แล้ว
ลูก
นะคะ นี่
นี่นะคะ
คนมัดข้าวสั่งตรงมาจากกกอก
นี่นะคะพ่อเปาก็ทำการมัดนะคะต่อก็ยาวนะคะ
พ่อไม่ร้อนมาไม่หมวกมาพี่
ต่อก็ยาว
ร้อนมาสาธิตคือได้หนึ่ง
นะคะ
อืม
บอก
แปดแปด
เอานี่หมวกนี่เอา
แปดแปดหกสิบสี่
คนสิทั่วล่ะ
อืม
มองนี้ละไปหนีกับบดล่ะ
อ่ะ สา
แปดแปดหก
สาธิตจักสองสามมัดก็แล้วเนาะ
แปดแปดหกสิบสี่กับหกสิบสี่นาทีชั่วโมงกว่า
อืม โอ้
<laughs> นี่นะคะ
สาธิตจักร้อยหนึ่งบอก
อืม
อ่ะพ่อเปาก็ทำการ
อืม เมื่อเช้านี้หมวดพื้นก็มาสาธิตไปแล้ว
บอก
อืม
ก็แบ่งกันสาธิตเนาะ
ใช่ เมื่อวานนี้ก็แม่ถินแม่ดาก็สาธิตไปแล้ว
อืม
คนละ คนละไอ
ต้องคนมัดเป็นนะคะ
คนละห้า
เอฟ ซีถ้ามัดไม่เป็นน่ะ
คนละนาที
เราจะรัดไม่แน่นนะคะ ถ้าเรารัดไม่แน่นน่ะ มันก็จะทำให้แบบข้าวมันหลวมได้นะคะ มันหลุดรุ่ยได้นะคะเนาะอันนี้พ่อเปาก็จะทำการมัดให้มันแน่นนะคะ
อ๋อสาธิตไปก่อนเนาะมันยังไม่แห้งเนาะยังยังเปียกอยู่นะคะ อ๋อมี เอฟ ซี บอกว่านี่เอ้ยข้าวน้ำมัดหรือยังวะสันนะ
นี่นะคะก็
นี่กำลังมัด
เรามาดูนะคะ
กำลังมัดนะคะ เอฟ ซี นะคะ
มัดเสร็จไปแล้วล่ะใกล้เสร็จแล้วเนาะ
อืมมัน นี่แหละค่ะเขาบอกว่า พายุจะเข้าพายุจะเข้าอ่ะสันนะ ก็เลยบอกว่าเอาเข้าก็เข้า
มีอยู่ว่า
ทำยังไงได้
พ่อเปาเกี่ยวแล้วเหรอคะ
ยัง
อืม
อืม
พ่อเปาก็ยังไม่ได้เกี่ยวข้าวนะคะอ๋อปลาย
ปลายเดือน
อ้าว
เดือน
เนี่ยต้นข้าวเปาๆนี่ไม่เสร็จนะเนี่ย
พ่อเปาข้าวเหนียวหรือว่าข้าวเจ้าคะพ่อเปา
เสร็จ
ใช่ไหม
ก็ฟื้นก็เก่งอยู่
โอ
พ่อเปาปลูกข้าวเหนียวหรือข้าวเจ้าคะ
้ย
ข้าวข้าวเหนียวเหรอ
ข้าวเหนียวข้าวเจ้านี่
อืม
นี่มันช้าสาเหตุมันช้าเพราะว่าอย่าง
เป็นยังไง
วางฝาด
ไม่วางเป็นกองกองใช่ไหม
ปกติ ปกติหกกรัมก็ฝาดหนึ่ง
อืม
เจ็ดกรัมก็ฝาดหนึ่งก็แยกแยกแยก
ค่ะ
ใช่ใช่
ใช่
ที่มันช้าเพราะเป็นอย่างนั้นน่ะ
ถ้าถ้าเรามาแยกแบบนี้เดี๋ยวก็ร่วงอีก
อืม
ร่วงอีกใช่
ใช่ ใช่
หลายแนวความคิดค่ะพ่อเปา
แล้วมันคนเยอะเกี่ยวดิ
ใช่ค่ะ มัน
บางคนก็รีบไปไม่พร้อมกันก็ทิ้งไปเลยไปละไป
เออ บางทีก็วางแบบโยนแมะ <laughs>
อืม
รีบไง รีบรีบก็ไม่ทันเพื่อน
นี่เราเป็นเม็ด เหมือนกันนั่นแหละ
อืม เออเป็นเม็ดอยู่
อืม
เอารถมาขนแม่
ฮะคนไปทางไหน
มันไม่มีอะไรวางพ่อเปา ไม่มี
บ้านไม่มีเนาะ
ไม่มีแยงเขียววาง
มัน สงสัยจะรอแย้งเขียว ลุงเสือหรือเปล่า
ถ้ามีแยงเขียวอ่ะมันก็ขนไปวางได้เลย
ลุงนกก็เอามา
ถ้าอย่างนี้เอาไว้เดี๋ยวก็ร่วงอีก
เออเดี๋ยวก็มันก็ มีไอ้ตัวนั้นแล้วไปเหยียบไปเหยียบมา
นั่นแหละ
อืม
ไม่ต้องเหยียบมันก็ร่วงนะพ่อเปา เพราะว่าข้าวมันข้าวมันแห้งแล้ว
นี่ วางเป็นผาดตัวนี้เนี่ยมันยุ่งมันย่องมันแย่ง
ใช่ค่ะ ข้าวมันแห้ง
มีแต่ประสบการณ์สามสิบปีทั้งนั้นเกี่ยวข้าวนะป้าเป้า
ข้าว
แมน
ต้องทำใจ
ไม่ต้องสอน
ไม่ต้องสอน
ประสบการณ์เพียบ
<laughs> ประสบการณ์ล้วนๆนะ ก็เลยเป็นอย่างนั้น <laughs> นั่นแหละ
โอ้เขาทำแบบนั้นเลยเหรอ เขาใส่พุงแบบนั้นเลยบอก
อะไรนะ
เขาตอกใส่พุงแบบนั้นเลยบอก
เอ้า อันนี้ก็ยิ่งประสบการณ์นั่นน่ะ มัดตอกแบบไหนสันนะ มัดตอกใส่พุงแบบ
ไม่เคยแต่มัด
นี่นะคะก็พ่อ
ไหน
รวงข้าวไม่เคยเอาตอกมัด
เปานะคะ ในการถือ
เออเราไม่ได้
ข้าว
ตอกนะคะเรา
โดน
แถวบ้าน
ก็รัด
เจ้าตอกเด้
ไม่เคยใช้ตอกนะ
พุงไว้นะคะเพราะว่าเราไม่ต้องถือ
มันก็ไปกับตัวเราตลอด
ไม่ที่
มัดไปเรื่อยๆ
นะคะ
บ้านเขาไม่ได้ใช้ตอกเขาใช้ต้นข้าวมัดเลย
แล้วก็ดึงดึงไปแบบนี้นะคะเนาะเอฟ ซี
เขาไม่เคยใช้หรอก
นี่ อ่ะ
อ๋อ
มัดข้าว
จิบเขา
มัดข้าว มัดข้าว มัดข้าว
มัดเข่า
นี่นะคะก็ เราก็ได้ดูแล้วนะคะ ในการมัดข้าว
ร้านเลยบ่
นี่นะคะ
โอ้โหแก่
นี่นะคะ เราไปดูเขามัดข้าวนะคะ พอปามัดข้าวเสร็จ เราก็เดินกลับบ้านนะคะ เอฟ ซี โอ้ย อิจฉาคนมีรถไฟฟ้าจังเลย พรืดพลาดพรืดพลาด เราก็เดินเอา นี่ก็บ้านแม่คำไซนะคะ ก็ บังแดดนะคะ ก็นอนอยู่ตรงนี้ได้นะคะ เดี๋ยวข้าวนี้เดี๋ยวก็ได้เกี่ยวแล้วนะคะ เอฟ ซี อีกไม่นานนะคะ อีกไม่นานเดี๋ยวก็จะได้เกี่ยวนะคะ เพราะว่า ข้าวเริ่มเหลืองแล้วนะคะ ข้าวเริ่มเหลือง นะคะ เดี๋ยวก็อีกไม่นานก็จะได้เกี่ยว นี่นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ที พี Coffee ที พี Skin ที พี Gogo นะคะ ในนามช่องเฟื่องบุญชู ชาแนลค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ